โดนมังกรน้อยแน่
อะไรอ่ะโดนดูดรัวๆ
โอ้โห
เอาอีกแล้วเหรอไอเด็กเฮียนี่
เออไปดิเพื่อนไดน่าไป มาเปล่า แม่งไม่ มาว่ะ โกะ
Someone call for a sheriff?
เชี่ยเฮ้ย
เออ
ทำไงดีวะ
รอตรงเลสดีกว่าอุ้ย
I have all the evidence I need.
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เลี้ยวเลย
ถามจริงโกะไอ้เหี้ย
มึงเห็นมันเดินไหมล่ะเพื่อนกูคิดว่ามันจะไปทางนั้น
มึงจะรีบล็อกไปไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยเออ
โอ้ยอย่างหลอนเลยเฮ้ย
แม่งหักขึ้นบนเฉยเลยกูงง
เอาเปลี่ยน
เอ้า
ต้นหน
One must never start an investigation without first examining the evidence.
เอามันนึกว่าเราเราไม่ช่ว ยเหรอ
ไม่ใช่อะไรนะ
พูดชัดๆโกะพูดชัดๆไอ้เหี้ย
โซเลน
ซื้อไม่เถอะนะ
เออ
Not so close.
ชิบหายแล้วโกะ
Boom. Headshot.
ต้องมีอะไรผิดพลาด อะไร
I'm back on the case, and this time I will not fail.
เอ้า ก็ตายคู่กันเลยทีนี้ มังกรกลับบ้านไปแล้ว
Thank you. Boom. Headshot.
คือกูไปตีเร็วเยอะ
มีแค่ตีเร็วกว่านี้ใช่ไหม
เออ
เทียว
Target marked.
คีบอย่างไว
I never miss.
เอ้า ไอ้เชี่ยนี่หลายรอบแล้วนะ
Much appreciated.
มาแล้วโกะ
ก็คือแบบ
เออ
นะ
โกะล็อกไม่โดนเลยกด ตาด้วยเหรอ
I'll be adding that to the charges.
ต้องก็กดตาเลยเหรอ
ให้มัน
ล็อกโดนหรือยังวะเนี่ยโกะเออ
Going somewhere?
ไม่ได้ด้วยเชี่ยเอ้ย
เอาวะดาว ลองเอเวอรีนนะ
As expected. Let's crack this case wide open.
เอ้า <laughs> มันคือหายแล้วเพื่อน มันคือมากับของที่ของดีที่สุดของมันคือ
Think again.
เออเออมันอะ
โอ้โห
โอ้
To win.
หมดเลยอย่างนี้หมดเลย
ก่อนเพื่อน ติดไปเลยไหม
In my sights. Immaculate. Cheers. If crime never on another pot of tea.
เอ้าอืม
เอ้ย มันแฟดเหรอ
อืม อ่ะอันติไม่ข้ามด้วยนะไอ้เหี้ยหัวจะปวดไว้
ไอ้คู่ล่างมันแฟดนะสองเมื่อกี้
ใช่เหรอ
Laws mean nothing when they fail to protect the public.
แฟดมาเอาเหรอวะ แต่มันยิงไม่ทันเออ
จริงปะเนี่ย จีนอะนะ
เออ
Of a good mystery.
ก็เอาจนได้นะไปไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอเคกูรู้แล้วมันคือไปแล้วนะ
เองเพื่อน
เอ้ารอดเฉย
รอดไหมช่วยกูด้วยมันมีอันตีอะ
Taking aim.
สวยไอ้โก้มึงเรียก อะไรตรงนั้นอะ
Guilty as charged.
ไล่กูกดโกดไล่กู
ไปแล้วนะโก้ อืมอืม
รอดได้ยังไงวะเพื่อน
ไม่รู้เฮีย
เออเพราะมีแม่งอยู่ไงเพื่อนไปล่างให้จ้า
อุ้ย
I will not tolerate
ฮะโอ้ยยาดีนะไม่ว้าวสะดุด
แขนจัด แขนจัด
กดแฟดเลยไอ้ เหี้ย
Do not disturb the crime scene until I return.
แขนจัด
แฟดอันติ
โอ้ฉีดกลางได้ปะดูกันตีตาม
ยัง
ไม่มันพูดอะไร
Exemplary.
โอ้ยตายจริง
<laughs>
ไอ้ เหี้ย
So, it has come to this.
ตามแผนที่วางไว้
ล่างยังหายอยู่
Not from the scope of my rifle.
นะ
เลือดชิ้นใหญ่
เฮ้ย
โอ้
ใกล้ไปไอ้เหี้ย
นี่เอ้าเอ้า
Pay no attention to the trap.
รอกูหล่อนเลยไอ้เหี้ยเดินมาไกล
Let's investigate.
เ
Even the
โอ้ยโอ้ยเอาแฟดดีกว่า
I'm on the job.
เดินยาก
อะไรขนาดนั้นนะ
ยังไม่เล่นอยู่ป่าบูอ่ะ โอ้โหไปเกิดดีกว่า โดนหนักนะไอ้ที่ไอ้สัส โอ้ยโอ้ยจินอยู่นู่นเลยไกลจัง โอ้ยมึงยืนไม่เกรงกลัวกันเลยเหรอโว้ย
No hesitation.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
อันนี้คงลกไม่โดนหรอกถ้ามันเดินขนาดนั้นอะ
ฮ่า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 ถ้ามึงเดินช้ากว่านี้นิดนึงนะ
I must always.
เอาเอาเอา
โอ้โอ้เอาแฟดดีกว่า
อะไรวะนะ
แฟดดีกว่า เอา เอาเลย
เอา
อ๋ออ๋อหน้าหน้าชาหน้าชาโดนหินโดนหิน
เอาหมดหมด หมด หมด
นี่
Steady.
รอกันนะไอ้ ที่อ่ะ
I never miss.
เฮ้ย
มันทะลุไปไม่ใช่เหรอ
ทะลุไปแต่ไม่ตาย damage ไม่ถึง
An easy caller. Not by a long shot.
นี่อยู่แถวนี้ โอ้
As expected.
ยมันเอาสุด มันเอาสุด
อืม มันคงจะต้องอยากได้ป้อมแหละ
เอาปล่อยให้หน่อยดิกูตรงเนี้ย
จะเริ่มกระบวนการสติ
นี่คือป่ามันไม่เอาจนเราต้องมาเอาเองเหรอหรือยังไง
Drop your weapons.
เอา เอา เอา
แล้วไปไหนอะ เฮ้ย ไม่ตายโก
ไม่ชินไอ้สัส
เฮ้ยทำไมกูไม่มี damage วะ
I'm almost finished before tea time.
อ่ามันก็มาให้กูฆ่าอยู่ดีนี่หว่า
อืม เออ เออ
ไอ้ค่ะ
A true professional. Crime is common. Logic is rare.
เออกูว่าแล้วมันต้องมาข้างหลัง
What was this unsafe?
โอ้สวยจัด เอ้าแต่ยิงถึง
วันนี้ไม่ทันแน่
อืมตัดเลือดเนี่ย
จะหนีทันเหี้ยอะไรอะดู
มันเดินยากชิบหาย
โอ้โหตาแตกหมดเลยสัตว์
To protect the public.
เอาเยอะไอสัตว์ทั้งไฟเอาอยู่นะเอา โอ้โหไม่ได้ด้วย
มันตีไว้ ช่างได้ป้อมแบบง่ายจัดจัดเหี้ยไอ้เหี้ยนี้
Let's crack this case wide open.
ใช้ทุกอย่างที่มี
Hot on the trail.
เนี่ยหน้าคุณนึกว่าจะออมอ่ะ โอ้ย
Calibration.
เรียบร้อย
Exemplary. I would have preferred you in.
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
อืมไอ้ฮันเดอร์ก็ถือว่าดี โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยโกะ
<laughs> ไอ้นี่แม่ง
อย่าที่เดี๋ยวอันตีกู
เอาลาดเขาด้วยเหรอ ให้กูก็ได้มั้ง
I'll have this finished before tea time.
โอ้ยก็เป็นคีไปหานี่
โอ้ ครับ
ไม่เกี่ยว
ดอทเลย โอ้ย
สวย
เอาไปได้ด้วยเหรอ
ได้ดิเพื่อนแรงอยู่แล้ว
โดนสุด
โอ้โห
ไม่กลับจริงเหรอพวกมึงอะ
Steady.
หื
Immaculate.
เอามาแล้วตังแก๊ปด้วยโอ้ไม่ต้องแก๊ปก็ได้โอ้ย
อะไรละละ
โอ้โหเป็นไงฮิว
เออ
เหี้ยยิงสู้ไปเลย
เฉยๆไปเลย
สู้ไปเลย
Perfect practice, precise result.
แล้วเลือดกูเต็มไง
ฮิว
ไปจินมาวะ
ไอ้จริงมันเพื่อน